สวัสดีจ้าเพื่อนๆคุณผู้ชมจ๋า วันนี้พามาอัปเดต ร้านตำแอนยำนะจ๊ะเพื่อนๆคุณผู้ชมจ๋า ร้านเขาไม่มีที่นั่งแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆคุณผู้ชมจ๋า ซื้อกลับบ้านอย่างเดียวเลย เพราะว่า เขาย้ายมาหน้าร้านเช่าชุด ร้านที่เขาอยู่อ่ะ เจ้าของเขาขายให้ใครก็ไม่รู้ เขาก็เลยต้องย้ายร้าน หวัดดีพ่อค้า
ครับเรียกว่ารับอะไรดี
<laughs> วันนี้พา FC มาชิม <laughs> เอาเป็นตำ อะไรอ่ะ <laughs> มาไม่มีจุดหมาย เอาเป็นตำป่า กุ้ง แล้วก็ หอยเชอรี่ แล้วก็หอยแครง
ได้
นั่งไม่ได้แล้ว กลับบ้านอย่างเดียว <laughs>
เอาปลาร้าสุกหนึ่งครับ
ปลาร้าสุกนะ อย่าเผลอนะ อย่าเผลอนะ ที่ร้านมีลูกชิ้นด้วยนะจ๊ะ เพื่อนๆคุณผู้ชมจ๋า มีลูกชิ้นทอดด้วย แล้วก็ส้มตำนะจ๊ะนี่ ร้านติดกันเลย ซื้อกลับบ้านอย่างเดียวแล้วนะจ๊ะ ไม่มีที่นั่งแล้วเพื่อนๆคุณผู้ชมจ๋า ซื้อกลับบ้าน เดี๋ยวจะพาไปชิมที่บ้านนะจ๊ะ แม่ค้าอร่อยไหม <laughs> กินข้าว <laughs> แคบหมู อันนี้สูตรใหม่หรือเปล่าเนี่ยชิ้นเล็กน่ากิน
เขาเพิ่งมาส่งให้
อ๋อ
เป็นไก่ไก่
แบบใหม่ อ๋อ หนังไก่
ได้
พี่เจี๊ยบเข้าใจว่าแคบหมูแล้วแบบทำแบบชิ้นเล็ก เพื่อนๆคุณผู้ชมจ๋า หนังไก่ทอด น่ากิน เอาไปแก้มด้วยดีกว่า ไปแก้มด้วย น่ากิน น่ากิน พี่เจี๊ยบรสจัดเหมือนเดิม ดูแม่ค้าพ่อค้าตำ โป๊ะโป๊ะโป๊ะ อัปเดต ให้ FC รับทราบว่าไม่มีที่นั่งแล้ว
<laughs> ไม่มีที่นั่งแล้ว
<laughs> ซื้อกลับบ้านอย่างเดียวนะจ๊ะ FC จ๋า ใครเป็นลูกค้า ร้านตำแอนยำ ซื้อกลับบ้านอย่างเดียวแล้วนะจ๊ะ ยั่วยั่ว เวลาฝนแรงๆนี่
หยดอยู่ครับ
ใช่ไหม
ใช่
น้ำลายแตก ยั่ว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  มาอุดหนุนกันได้นะจ๊ะ ตรงข้ามกับหน้าศาลจังหวัดสีคิ้วเลย แต่น้องเขาก็เปิดมานานแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆ
เอาไปเก็บกุ้งสดหรือกุ้งลวกครับ
กุ้งลวก
กุ้งลวก
พี่เจี๊ยบไม่กินดิบ ลืมใช่ไหมล่ะ ไม่ได้มานาน <laughs> ไม่ได้มานานพ่อค้าลืมแล้วว่าเรากินสุก เอาขนมจีนไปด้วยดีกว่าเพื่อนๆคุณผู้ชมจ๋า ขนมจีน เอาไปแก้ม